ถ้าวันหนึ่งเราต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวจะอยู่ได้หรือไม่ อยู่อย่างไรให้มีกำลังใจสู้ต่อไปในสังคมเจ้าคะ
เราก็เกิดคนเดียวตายคนเดียว จำไว้นะคะเราเนี่ยอยู่คนเดียวตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแต่เราไปผูกพันเอาใครเข้ามาไว้ในใจของเราแต่เราก็ต้องมีศีลมีธรรมที่จะไม่ทำให้เขาเนี่ยเราอยู่กับใครเราไม่ทำให้เขาเจ็บปวด
เจ้าค่ะ
เราเนี่ยโดยระดับปัจเจกเราอยู่ด้วยตัวเราคนเดียวอยู่แล้วล่ะค่ะเราหายใจของเราเองไม่ได้ไปเอาลมหายใจคนอื่นมาหายใจด้วยใช่ไหมคะแต่เวลาที่เรายิ้มคนอื่นมีความสุขด้วย
ถูกต้องเจ้า
ถ้าเราหายใจอย่างมีสติคนอื่นไม่เจ็บปวดเพราะเราด้วยเราฝึกอยู่กับตัวเองในระดับของปัจเจกเนี่ยขอให้เราฝึกเป็นผู้ที่รู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันการฝึกที่จะทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจ ไม่ว่าชีวิตของเราขณะนี้จะเป็นขณะสุดท้ายก็ขอให้การตัดสินใจในขณะเนี้ยถูกที่สุดคือรู้แล้วปล่อยอย่ายึดมั่นถือมั่นนะคะรู้ทันสภาวะธรรมที่กำลังเกิดและดับอย่างฉับพลันเมื่อใดก็ตามเห็นความโกรธก็แค่เกิดดับเห็นความกลัวก็แค่เกิดดับเห็นความเหงาก็แค่เกิดดับเราเห็นความเกิดดับอย่างฉับพลันเราพึ่งตัวเองได้และเราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างคนที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนี่คือฝึกด้วยตัวเองค่ะ